สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวบ้านขาม Channel ค่ะ ในเสาร์วันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2565 ค่ะ อยู่ที่ตลาดเชียงหวาง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรค่ะ นี่เป็นบรรยากาศการซื้อขายงัวเวลา6 นาฬิกานะคะ เบิ่งเพิ่นเอางัวลงรถนะคะ ตัวหนึ่งโอ้ตัวนี้คืองาม คืออ้วนแท้
นั่นแหละผมขาบอกเลยว่า
เกียร์มีบ่หรอ เดี๋ยวไปขับไปเตรียมไปขนส่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขึ้นแล้ว นี่ค่ะเพิ่นเอาลงรถ โอ้ นี่ค่ะโอ้แต่แม่งามๆเลย ตัวนี้เป็นหมีแพนด้า ง่วงบ่ได้นอนเลยนี่ นอน บางตาแล้วดำ ป้าหนูถามเนี่ยอันตัวนี้เปิดเท่าใดนี่34มีทองหึงว่าทองว่าง
ท้องว่าง
โอ้34เนาะพ่อ โอ้อ้วนค่ะ เคยมีลูกไปน้องว่าตัวนี้ ว่าสาวบ่
มี
โอ้ป้าดเบิ่งพี่ข้างหลัง สูง135อยู่ค่ะงวดตัวนี้เปิดอยู่34เนาะค่ะ อ้วนอ้วนดีค่ะค่ะ โอ้ ยอ้วน
ตัวนี้45ครับ
ตัวนี้45อู้ตัวนี้สูงประมาณ155ค่ะ155 155 155อยู่งวดตัวนี้45ตัวนี้34ไปถามเบอร์โทรพอแล้วนี่ค่ะ พ่อ ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะฝาก
093
093
119
119
7655
7655ค่ะ
ครับ
พ่อยังน้อ
พอเม็ดครับ
พ่อเมฆงวดอยู่ใส่ครับพ่อ
พอเม็ดพอเม็ด
พ่อเมฆงวดอยู่ใส่เนาะพ่อ
มวยที่ฐานครับ
อ๋อสีฐานส่งฟรีจะกิโลครับพ่อนี่ ส่งฟรีจะกิโลส่งฟรีบอ
โอ้ส่งฟรีอยู่หรอก9 โล
9 โลนะพ่อเนาะผู้ใดสนอกสนใจติดต่อพ่อเม็ดได้เลยค่ะ34กับ45 ค่ะ เป็นราคาที่น่าซื้อน่าหานะคะขอขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะ เอาใกล้ๆนี่ล่ะว่าต้องไปไกล สวัสดีค่ะ เปิดอยู่เท่าไหร่นั่น
แม่ลูก39ครับ
39แม่ลูก แม่ลูกที่เท่าไหร่แล้วเนาะนี่
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองลูกผู้ลูกแม่ค่ะนั่น
แม่ครับ
ลูกแม่นะคะ39แล้วตัวนี้เด็ค่ะ ตัวนี้ดิตัวเขา
ตัวนี้แม่มันครับ
ตัวนี้แม่มัน
แม่มันมัน
มันเป็นหมัน
แม่น
อ๋องัวเป็นหมันนะคะ เปิดอยู่เท่าไหร่ค่ะ
43,000
43,000งัวหมันนะคะ ตัวนี้ โอ้ห้อยแล้วก็บอกเลยว่ามันเป็นหมันเนาะ ฝากเบอร์โทรนะจ้าห้อย
094ครับ
094ค่ะ
264
264
1897
1897ห้อยยังเนาะค่ะ
เต๋าครับ
อ๋อห้อยเต้าลอยเอสจำได้แล้วค่ะได้สนอกสนใจโทรหาโทรถามราคาหอยแล้วได้นะคะ ตัวนี้แม่มันสูงอยู่ประมาณ150อยู่ดอก
ครับ
ตัวนี้แม่ลูก39ค่ะ สนอกสนใจโทรสอบถามหอยเต๋าแล้วใดค่ะ ส่งฟรีจากโล
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีจากโลค่ะ
100 โลครับ
ส่งฟรี100 โลนะคะ39เป็นราคาหนาซื้อหนาหานะคะเอาไปใส่หยาจักหน้อยค่ะนำเลี้ยงอยู่เพราะว่างัวลูกเพิ่นกินนม สูงอยู่ประมาณตัวนี้ตัวดำนี่สูงอยู่ประมาณ145ได้อยู่ดอกเนาะหอยเนาะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะค่ะมันมาเด้อค่ะ มาเบิ่งโตต่อไปค่ะ โอ้นี่กับนี่พอพันนะคะ เขา อู้เละอุ้ย อุ้ยอุ้ย <laughs> ส้นกัน <laughs> งัวส้นกันงัวยาน <laughs> โอ้นี่งัวผู โอ้ดูผูงัวผูตัวนี้ โอ้ เดี๋ยว ยางเลาะเดี๋ยวเจ้าของเพิ่นกสิมาดอกสิงัวผูตัวนี้อุ้ยมันส้นกัน บ่ถือกันเอาไว้ไกลกันมันก็ส้นกันแหล้วเนาะ ดีค่ะ เปิดยุทธาใดค่ะนี่แม่นี่95งัวทองวางหือจังได งัวทองทองจักเดือนเหรอคะ
7 เดือน
โอ้ท้อง7 เดือนแล้วท้องพ่อหยังไว้คะ
บิ๊กโชค่ะ บิ๊กโช
ฟิชโชท้อง วิกโชท้องวิกโชนะคะหัวสูงอยู่155บวกนะคะนี่ คุณนะคะ เบิงพ่วงหางเพิ่นค่ะ เครื่องดำค่ะอู้ถ่ายใหญ่ค่ะ สูงแห้งเด้อค่ะคุณนะ ท้อง7 เดือนเด้อเนาะพี่บ่าวหันเนาะบาด95ปืดโครงสร้างดีค่ะ โครงสร้างใหญ่ ๆ นะคะ หัวนี่เขาเอิ่นสีหยังคะพี่เจนสีสิ
สีอย่าง
แต่โครงสร้างใหญ่ค่ะ พี่ฝากเบอร์โทรนะคะ
095
095
147
147
6727
6727พี่อะไรนะคะ
อันเบอร์พ่อค่ำค่ะ
พ่อคำนะคะเบอร์พ่อคำโอ้ยโทษเบอร์พ่อคำพี่ส่งฟรีจากกิโลเนาะค่ะ ส่งฟรี100 กิโลนะคะ ผู้ใดสนอกสนใจงัวโค้งสางใหญ่ๆไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะคะทอง7 เดือนละค่ะ ซื้อหนึ่งได้สอง95นะคะ โทรติดต่อพี่แล้วมาได้ค่ะส่งฟรี100 กิโลต่อรองได้เนาะพี่เนาะโทรมาเบิงค่ะ มาต่อรองราคากับพี่แล้วเบิงนะคะโทรต้องเราเป็นตะเวาง่ายอยู่ค่ะ งามค่ะงามอ้วนถ่ายใหญ่ๆขอบคุณหลายๆนะคะพี่มันมาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ นี่มาถามแม่ลูกค่ะ แม่สวัสดีค่ะแม่ลูกนี่เปิดอยุทธใดเนาะจ้า
ขายแล้วครับ
ขายแล้วโอ้ขายแล้วนะคะ เปิดอุ้ย <laughs> 80,000 กว่าเพิ่นขายแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ไปโตต่อไปกันค่ะ มื้อนี้งัวบางตาอยู่เด้ เราจะไปถามทางใดดี โอ๊ย เอาเป็นงัวคือเป็นมานี่ <laughs> เอามันคือมาแท้ พอเปิดอยุทธใดค่ะ ฮะ16,000งัว โอ้16,000นะคะ งัวแม่ค่ะ 16,000มันพอมันคืองัวมันคือหมา หนาแล้วก็คือหมา โอ้ย แล้วแหลนพร้อม <laughs> โอ้ย โอ้ย <laughs> เราแหลนวันอยู่นี่ถามเบอร์โทรก็ถามมาได้ <laughs> พอฝากเบอร์โทรนะจ้า
082
082
871
871ค่ะ
2142
อันนี้ก็ค่ะ
2142
2142นะคะพ่อยังเนาะค่ะ
ออเซียง
พอเสี่ยงค่ะผู้ใดสนใจ งัวไทยเขาเอิ้นงัวไทยเลยเนาะพอเนาะไทยกี่ธรรมดานี่แหละเนาะงัวไทยกี่เนาะธรรมดานี่เราเอาไปไว้คอกค่ะกับ16ค่ะราคาเบาๆค่ะ กับโทรหาพ่อแล้วใดเนาะค่ะพ่อขอบคุณค่ะพ่อ โอ้คืองาม ตาหักแท้
มันจะมีปัจจุยางงัว
กอดแล้วเบิ่งวะ
ของมันงัวมันบ่ทันกินอาหารงัว
เตรียม
ผู้ใดมันกิน
เปิดอยู่เท่าไหร่ค่ะ
เปิดซีครับ
เปิด44งวดจากเดือนค่ะ
ว่า7 เดือนครับ
งวด7 เดือนลูกพ่อใดเนาะค่ะนี่
2 เมษา
ลูกพ่อใดค่ะ ลูก CY บ่
ครับผม
โอ้ CY นะคะ สาวน้อยลูก CY 7 เดือนค่ะ
44,000ครับพ่อ
นี่นะคะ เบื้องแข้งเบื้องขาเพิ่นนะคะ ลูก CY เครื่องดำค่ะ สาวน้อย ผู้ใดสนอกสนใจสาวน้อยไปไว้คอกนะคะ
ว่านี่แหละว่า
<laughs> อุ้ย
สีกันเลยมันบ่เปลี่ยนบ่ได้เลยคนนอน
ตาหักดี
44,000ครับ
มาฝากเบอร์โทรแน่ค่ะ
065
065
121
121
1374ครับ
1374 ซื้อหยังเนาะคะห้อย
ชื่อห้อยหน่อยครับ
ห้อยหน่อยนะคะ งัวอยู่ไสค่ะ
งัวอยู่อุทุมพรศรีสะเกษครับ
งัวอยู่อุทุมพรศรีสะเกษผู้ใดสนอกสนใจกะโทรหาห้อยหน่อยแล้วได้นะคะงัวสูงอยู่ประมาณ120อยู่ค่ะ ส่งฟรีจากกิโลเนาะค่ะห้อย
ฟรี100 โลครับ
ส่งฟรี100 โลผู้ใดสนอกสนใจก็โทรหาห้อยหน่อยแล้วได้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะห้อย มันหมานเด้อค่ะงัวงามค่ะ สาวหน่อยงามๆลูก CY ค่ะ ลูกสาว CY นะคะ 7 เดือนค่ะ เบิ่ง เนื้อหนังแล้วดีอยู่เด้อค่ะนี่ ขอบคุณค่ะ ไหนอีกเนาะ มีตัวใดน่าสนใจ มื้อนี้งัวบ่ค่อยหลาย คือมันนอนเสาอยู่ สวัสดีค่ะ เปิดอยู่เท่าใดเนาะค่ะนี่
เปิดอยู่ 89
89 แม่ลูกนี่บ่คะ 89 แม่ลูกค่ะ ลูกที่เท่าใดเราเพิ่นแล้วนี่ค่ะ
ลูกแรก
งัวลูกแรกนะคะ 89 แม่สูงอยู่ประมาณ 150 ได้อยู่
บ่ 145
อ๋อ 145
แม่นประมาณ 145 นะ
แม่นี่ 145 นะคะ แม่สูง 145 งัวลูกแรกค่ะ หน้าติดโบสนะคะ แต่ว่าลูกพ่อหยังเนาะนี่คืองามแท้ พ่อลูกพ่อหยังนี่คืองามแท้
ลูกกันปีศาจแดง
โอ้ ลูกปีศาจแดงนะคะ ลูกปีศาจแดงค่ะ งามๆ โอ้ ลูกเพิ่น เครื่องดำ ลูกงามแฮงค่ะ ลูกก็สิอยู่ 135 บ่ ถึงบ่ค่ะ 135 ลูกเพิ่น
ประมาณ 127
127 เนาะ ลูกนี่ 127 ค่ะ แม่เพิ่นนะคะ เครื่องดำ พวงหาง กกขานะคะ แม่ขาดน้ำเลี้ยง เพิ่นลูกเพิ่นกินนมค่ะ ฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
080
080 ค่ะ
734
734 ค่ะ
5116
5116 ค่ะ พ่อหยังเนาะค่ะ
พ่อจุน
พ่อจูน งัวอยู่ไสคะ
เสลภูมิ
งัวอยู่เสลภูมินะคะ พ่อจูน ผู้ใดสนอกสนใจงัวแม่ลูกเนี่ยค่ะ ลูกปีศาจแดงงามๆเนี่ยค่ะ กะโทรหาพ่อเราได้นะคะ ต่อรองราคาได้อยู่เนาะพ่อเนาะ อันนี้คือราคาเปิด ต่อรองราคาพ่อได้อยู่ ส่งฟรีจักกิโลค่ะพ่อ
ส่งฟรีอัน100 กิโล
ส่งฟรี100 กิโลนะคะ สนอกสนใจกับโทรหาพอแล้วค่ะ โทรมาคุยมาถามราคามาสอบถามกันเบิงนะคะ งัวงามค่ะ ลูกงามแห้ง ลูกนี่อนาคตดีเลยล่ะค่ะเนาะ หนาแล้วงาม
เขาจะอุดเขาไว้ดี
งามค่ะ ลูกงาม ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อมันหมานค่ะ
ตอนนี้ต่อแก้แม่ลูก ซี
แม่ลูก 44ลูกผู้ล้อๆแม่ลูก44ค่ะ
ลูกผูรอๆครับ
ลูกผู้ล้อๆลูกเพิ่นจักเดือนแล้วเนาะนี่
ลูกเพิ่นกับ4 เดือน
ลูก4 เดือน ลูกผู้ล้อๆลูกเพิ่นลูกอีหยังเนาะค่ะ
ลูกสมโตครับลูกพ่อตะพืช
ลูกพ่อตะพืช ลูกข้างบ้าน ลูกพ่อตะพืชตะพื้
ตอนนี้ใบหลอดครับ
<laughs> ว่ามีใบว่ามีหลอดแต่ก็งามอยู่
วัดตัวกัน
ว่าตัวกัน
น้องซีครับ
นมซีอุ้ยดูวงพ่วงหางเพิ่นเด้อค่ะ พ่วงหางเลือกแห้ง
เตือนแน่
เพิ่นตื่นเนี่ยพ่วงหางเลือกแห้งเครื่องดำเนาะค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ โบติดโบอีก ทรงลูกแดงอยู่นะคะ ถึงจะเป็นงัว เพิ่นก็เป็นงัวสีเขาเอิ้นว่าสีหยังกะสีบ่ขาวเด้สี
จำปา
ออกจำปาค่ะ ขาวดอกจำปานะคะ ตัวนี้
จำปา
ทรงลูกแดงอยู่ค่ะ44
444
44ค่ะ ฝากเบอร์โทรนะคะห้อย
093
093
576
576
6383
6383ค่ะห้อยยังเนาะค่ะ
ห้อยติ๊กครับ
ห้อยติ๊กนะคะงัวอยู่ไสคะ
พ่ออยู่ศรีเกตครับ
งัวอยู่ศรีสะเกษส่งฟรีจากโลคะ
ส่งฟรี50 โล
ส่งฟรี50 กิโล
ขาลูกมันนี่
ค่ะ แข้งขาดีค่ะ ลูกเพิ่นงามค่ะรอรอขนาดสมโตพอตะพืชตะพืชได้พุ่นอ่ะเพิ่นตั้งพ่อเพิ่นตะพืชตะพืชแล้วเนาะนี่ <laughs> บ่
พ่อพันธุ์อยู่บ้านนั่นเหรอ
มีพอพันธุ์แม่นบ่ค่ะ แม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณ100เท่าไหร่ค่ะ
ประมาณ134 35
แม่สูงอยู่134 35ลูกก็สิสูงอยู่120บ่ค่ะ
120กว่าเนี่ยบ่ได้วัด
120กว่านะคะ ผู้ใดสนอกสนใจโทรมาหาหอยติ๊กแล้วเลยนะคะ โทรมาหาโทรมาถามราคาเบิงค่ะ เป็นตัวหนึ่งที่ราคาหนาฟังหนาซื้อหนาหารพ่อจับพ่อบายค่ะ สีดอกจำปาทรงลูกแดงทรงลูกงามอยู่นะคะ ทรงลูกดีอยู่ เบิ้งค่ะ เบิ้งนำไตแล้วก็ดีอยู่ค่ะ แข้งขาแล้วก็ดี งามค่ะงามเป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งผู้ใดสนอกสนใจโทรหาเพิ่นขอบคุณนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ แล้วไปพ่อ
เขาก็เขามา
ลูกกับหัวตะเขามา
เดี๋ยว ที่มื้อนี้มันตื่นสวยเนี่ยหากุญแจรถไม่เห็น
<laughs> ค่ะ
หากุญแจรถเดี๋ยวก็ได้มาหากุญแจรถ
กากุญแจรถบ่พอมาพอ แม่นี่คือสูงค่ะ ถามแม่นี่กันนะคะ คือสีสูงสูงอ๋อสายหูได้นี่ค่ะพี่น้องคะสายหูค่ะ ตัวนี้ปื๊ดหนัง คุณค่ะ งามเลยค่ะ ปื๊ดเบิ้งเบิ้งเบิ้ง สายหูค่ะ เบิ้งแข้งขาเพิ่นเบิ้งเบิ้งเล็บ โอ้ยเบิ้งลองน้ำไต้นมสี สายหูงามค่ะ ตัวนี้ เบิ้งเบิ้งท้ายเบิ้งหางค่ะ เครื่องดำ เปิดยุทธใดเนาะค่ะตัวนี้
58,000ครับ
58,000งัวทองวางปะคะ
สมไปสองรอบครับ
สมได้สองรอบแล้วสมพอยังไวคะ
สมโตครับ
สมโตไวนะคะ58
ครับผม
ค่ะห้อยยังเนาะค่ะ
ห้อยเอ็มครับ
ฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
061
061
115
115
6630
6630ห้อยเอ็มงัวอยู่ไสค่ะนี่
ยางชุมน้อยศรีสะเกษ
อ๋องัวอยู่แบบย่างชุ่มน้อยศรีสะเกษนะคะงัวสูงอยู่ประมาณ150ได้อยู่ดอก
150บวกครับ
150บวกค่ะงัวตัวนี้ โอ้ โค้งสางดีแห้งเด้อค่ะ เบิ้งถ่ายเพิ่นหนังหนาๆงามค่ะงาม58ของหอยเอ็มนะคะส่งฟรี100 โลนะคะ ผู้ใดส
เห็นเขาว่า100 โลก็ว่า100 โล
นอกสนใจก็โทรหาหอยเอ็มแล้วได้นะคะงัวสายหูค่ะโค้งสางใหญ่ เบิงค่ะลองนำไตก็ดี งามค่ะ หอยเอ็มโทรมาถามโทรมา สอบถามราคาเราได้ค่ะมาต่อรองเราได้แล้วเป็นตาใจดีอยู่เบิงซ่องแล้วนี่เท่ากับสิลดอยู่ดอกนี่คือราคาเปิดราคาอยากได้ซื้อๆนะคะขอบคุณนะคะหมานๆค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิง ของแปลกอีกตัว โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่ใหญ่งาม คนกับเบิงหลายได้งวดตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ก็งามเด้ โอ้ย โอ้ ใหญ่อยู่เด้นี่ตัวนี้ก็ได้ สวัสดีค่ะโอ้ยคนอยู่ค่ะเปิดอยู่เท่าใดคะนี่
เปิดไว้59ครับ
59งวดสาวหรืองวดทอง
ว่าสมพันธ์รอบครับ
คะผสมพันธุ์แล้วผสมพอได้ไหมคะ
ออฟฟอร์ดครับ
ผสมออกฟอร์ดไว้แล้วนะคะลูกที่เท่าใดพอนี่
ตัวที่3ครับ
ลูกที่สามผสมออกฟอร์ดไว้นะคะ เปิดไป59 59นะคะเบิ่งค่ะ โอ้โอ้ซ้อนกัน ซ้อนกัน ค่ะ59ค่ะเบิ่งนมซีนะคะ
ลงมูลแยกผมนะครับรถไฟ
งัวผึ่งแยกลูกนมก็เลยไข่ค่ะลูกที่สามเครื่องดำค่ะเบิ่งกกหางค่ะ งัวสูงอยู่ประมาณ150บวกอยู่ดอกแม่นบ่
ไม่มันดีแล้วว่าอย่างไร
ค่ะ เนี่ยค่ะ59ค่ะ ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะห้อย
092
092
694
694
7103
7103ห้อยยังเนาะค่ะ
ห้อยโอครับ
ห้อยโอค่ะส่งฟรีจากกิโลค่ะ
ฮอดบ้าน
ส่งฟรีหอดบ้านผู้ใดสนใจก็โทรหาหอยโอแล้วได้นะคะ59ส่งฟรีหอดบ้านค่ะบริการส่งฟรีนะคะ ตัวใหญ่ๆค่ะนี่59แม่ลูกสามนะคะ ลูกที่สามในทองออฟฟอร์ดผสมพันธุ์แล้วนะคะ นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็น่าสนใจ ตัวนี้55บ่ค่ะ โอ้ลูก KF31 เด้อนี่ ห้อง55ค่ะ ตัวนี้ เบอร์เดียวกันกับหอยโอวังหันค่ะงัวกับสูงอยู่ประมาณ155บวกอยู่ค่ะ สูงคือกัน ค่ะผู้ใดสนอกสนใจก็โทรหาหอยโอแล้วได้ค่ะ ตัวนี้กัน55ค่ะ แม่ลูก ลูกสาว ลูกสาว KF31 ค่ะ นี่ลูกสาวเพิ่น เครื่องดำ ประกันตำหนินะคะ ประกันตำหนิได้เนาะหอยโอเนาะขอบคุณหลาย ๆ ค่ะหอยมันๆค่ะ
จบคลิปที่1นะคะ มีต่อคลิปที่2ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ